ลาดอกนางเอ้ย อ้ายนี่ทุกข์ยากไร้กินไก่ เค เอฟ ซี น้ำบ่มีให้เห็นสั่งเป็นแต่เป๊ปซี่ สั่งมาเบื่อเอาฮ้ายเซ็งหลายพิซซ่าใหญ่ ทั้งเฟรนช์ฟรายก็ได้เซเว่นเซนส์แม่นไอติม ได้มาซิมดูบ้างบาร์บีคิว ชาบูชิ พอสิได้เว้าสู่ฟัง จักอิหยังของข้อยฝอยหลายมันสิลืน มาหลงตื่นก่อนแจ้งบัดใดแท้ดอกแม่นฝันพี่น้องเอ้ย
ครับผมเพิ่นว่าสิบปีลำเศร้าปีลำจังเห็นกวางมายามมังเข้าขึ้นเล่าจังเห็นเจ้าเทื่อเดียวเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องอยู่อำเภอยางตลาดเด้อพี่น้องเด้อครับผมหลังจากที่เฮาไปหาควายหลายๆอ่าหม่องแล้วบัดที่นี่เพิ่นว่าหม่องนี่เป็นควายงามบักชนิดที่ว่าป๊าดพี่น้องครับผมเผือกกับเผือกบักเผือกสำลีเลย ความสูงควายแม่นี่บ่ต้องสืบพี่น้องครับผมเอาไปพ้อกับเจ้าของควายนำกันครับผมพี่วิชิตสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟซี
โอ้
พ่อเลี้ยงภูเม็ง
ครับผมบ่ได้พ่อบ่ได้พ่อกันโดน
หายหายโดนแล้วครับโดนแล้วไม่ได้พ้อกัน
หายหน้าหายตาไปมื้อนี้คัด
มื่อนี้คัดว่าให้แล้ว
มีแต่เด็ดเด็ดเลย
โดนๆนะว่าพ้อกันของถือครับมื่อนี้
โอ้ ครับผมบักชนิดที่ว่าผู้ใดเห็นนี่ต่ำต่อเลยพี่น้องครับผมมื้อนี้เราคัดมาเด็ดเด็ดทั้งนั้นเลยเอาสิถามเลยบัดนี้ถามพี่วิชิตเลยนะครับผมอันนี้พี่วิชิตหลังจากที่หายไปแล้วโดนเติมนะครับอยู่บ้านโนนสูงตอนนั้นพี่เนาะ
ครับผม
อยู่บ้านโนนสูงอำเภอยางตลาดนะครับผม
ครับผม
กับจังหวัดกาฬสินธุ์เท่านี้ล่ะพี่น้องครับผมบัดที่นี่สิถามมาควายแม่นี่ครับผมผู้เอิ้นควายดอนหรือควายเผือกนี่มันสูงหลายปานใดครับนี่
ครับ ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบครับผม
สูงร้อยสี่สิบสถานะ
ครับ เดี๋ยวนี้คือผสมล่อตัวทองครับผม
รอตรวจท้องแต่ว่ามีลูกติดมาตัวหนึ่ง
มีลูกสาวติดมาตัวหนึ่งครับเป็นลูกของกองสยามครับ
ลูกก้องสยามลูกสาวเราป้าดพี่น้องครับผมขันแม่นขันแม่นผู้มีลูกสาวแบบนี้ขันเป็นคนนี่ว่าหัวกันไดเฮือนบ่แห่งนะ
<laughs>
<laughs> ลูกสาวงามคักอีหลีครับผมเอาไข่เบิ้งแม่ก่อนบัดสิสิถามราคาก่อนชุดนี้เป็นชุดสามหัวใจพี่น้องครับผมราคาพี่วิชิตเปิดไว้หลายปานใดครับนี่
เปิดโดนทั้งพ่อกันเปิดหกหมื่นเก้าครับผมนี่
ครับ หกหมื่นเก้า
ครับผมแม่ลูกได้ครับบนตัวเดียว
แม่ ครับผมราคาชุดสามหัวใจเนี่ยหกหมื่นเก้า
งานครับ
ราคาเหยียบตะปูสามตัวเนี่ย
นะ
<laughs> ห้องโอ้เลยเด้เนาะ
โดนทั้งพ่อกันครับเอาของถือมาให้วันนี้
โอ้ยครับผมขอบคุณมากๆพี่น้องครับผมเอาเป็นว่าผู้ใดเบิ้งคลิปนี้ห้ามพลาดเลยพี่น้องครับเปิดไว้หกหมื่นเก้า
งานครับ
เบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้ครับ
ศูนย์เก้าสามครับผม
ครับผม
สี่ศูนย์แปด
ครับ
ห้าหนึ่งสองสี่ครับ
ครับผมอันนี้เป็นเบอร์ที่สามารถติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ครับผมบัดที่นี่พอเลี้ยงผมเม่งสิบห้ามาเบิ่งรายละเอียดของควายแม่นี่ความสูงสูงร้อยสี่สิบความงามนี่บ่ต้องสืบพี่น้องควายแม่นี่เผือกสำลีคักๆเลยเด้อพี่เชนนี่เนาะ
ครับผมขวัญดีครับตัวนี้แม่แม่ทั้งลูกครับ
เผือกบ่มีกะบ่มีตกกังตกกะเลยพี่น้องครับผมควายแม่นี่ลำตัวเรายาวยาวพี่น้องครับผมพอเลี้ยงภูเม็งไม่เห็นจนสะอ่อนควายดอนปกติหาหาหาเล่าเล่านี่บ่มีเลยบอกง่ายๆหาร้อยนี่บ่มีเลยนะครับหนึ่งควายดอน
แม่นครับผมมันจะอึดครับ ควายดอนสูง
ที่สูงขนาดนี้หายาก
แม่นครับผม
เนาะ ครับผม
เผือกสำลีก็หายากครับ
เผือกสำลีก็หายากอันนี้อยู่ในตัวเดียวกัน
ครับผม
ข้อกระไงพี่น้องครับลูกตัวที่ไหนเหรอบัดตัวที่อยู่ในท้องเนี่ย
ตัวที่สามครับบัดนี้
ตัวที่สามอยู่ในท้องพี่น้องครับผมเบื้องด้านหน้าดูบัดนี่ป๊าดพี่น้องครับผมผู้ใดบ่
เชื่องครับตัวนี้เชื่องรับประกันเชื่อง
ผู้ใดบ่เคยเห็นควายดอนเชื่องบ่เคยเห็นควายดอนงามพี่น้องครับมื้อนี้พี่น้องมาพอแล้วนี่หนึ่งคือความงามเราได้หมดความเชื่องก็ได้ครับข้อก็หนาข้อใหญ่แห้งอีหลีพี่น้องครับผมความงามนี่บ่ต้องสืบพี่น้องครับผมโอ้ยได้สัตว์ได้ส่วนแข้งขานะครับลูกเรากำลังมาพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งแม่ก่อน
ลูกสาว ลูกสาวอยากออกกล้องนะครับนี่
นะครับ ตอนนี้คือทับไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ทับไปแล้วแต่ว่ารอตรวจท้องอันอยู่ในท้องให้ไปรุ่นเอา
ครับผม ครับ
ทับกับลูกของแก้วฟ้า
ครับผม
ครับทับกับลูกแก้วฟ้าโค้มโตมาพี่น้องครับผมผ่านรอบแล้วให้พี่น้องไปรุ่นเอาว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียอยู่ในท้องนะครับผมแต่ว่าที่ติดมาเป็นตัวเมียร้อยเปอร์เซ็นต์เอาพอเลี้ยงผู้เม่งสีให้เบิ้งลูกเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม เดือกัด เลียกัด
เอาพี่น้องว่าเบิ้งลูกสาวแล้วดูพี่น้องเปิด
มันเชื่องครับนี่ว่าต้องย่าน
ลูกสาวกับบ่มีกะบ่มีจุดจักจุดเลยปะโอ้ยพี่น้องครับผมขวนเราก็งามครับ
หยอกคนดีหรือยังนี่
ขวนบันไดแก้วก็มีไหมครับควายแม่นี่ไหมควายสาวน้อยนี่ไหม
ควัน ควันดอกไม้ครับนี่
ป๊าดโถ่ควายสาวน้อยตัวนี้เป็นลูกของ
กล้องสยามครับ
ก้องสยามครับเอกสารครบเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอกสารครบหน้าสวยมากเลยพี่น้องครับผม ได้จักเดือนครับนี่
แข้งขา สี่เดือนแล้วครับผม
ได้สี่เดือนพี่น้องควายสี่เดือนป๊าดสูงจนที่ฮอดแม่แล้วพี่น้องครับผมหน้ากะใหญ่ข้อกะใหญ่ควายน้อยตัวนี้แข้งขาเล็บงามขนาดเลยนะครับอันนี้เป็นชุดสามหัวใจได้พี่น้องเนี่ยเปิดในราคาหกหมื่นเก้าพันเนี่ย
เบิ้งลูก ไปเบิ้งในลูก
อืมขวัญ
เฮ้ยจะเฝ้ากินอย่างเดียว
ครับผมขวัญเล่าก็งามงามพี่น้องครับผมขวัญซองทางเล่าโอ้ยคักขนาดเลย
ถ่ายไงครับตัวนี้โคกหางไง
นะครับ แข้งขาลำข้อลำคิงเอาหูโอ้ เผือกชนิดที่บ่มีหม่องตีเลยนะครับผมควายน้อยตัวนี้ยุกยุดังกับกับบ่มีกะ
แน่นครับ บ่มีครับผม
ขวัญทัดดอกเราก็มีพี่น้องครับผมขวัญสามก้อนเสาขวัญทัดดอกควายน้อยตัวนี้ป๊าดพี่น้องครับผมขวัญพญานั่งแท่นขวัญหาบเงินหาบทองขวัญยุงข้าวแตกเรามีหมดเลยแข้งขาเล็บงามเบิ้งไทยดูเบิ้งไทยให้เบิ้งไทยดูบัดนี้
มี โคกหางไงครับตัวนี้ถ่ายหนาตึ๊บ
เออพี่น้องเบิ้งดูบัด <laughs> ควายน้อยตัวนี้โอ้ยสะอ่อนพี่น้องครับผมว่าแม่นหมูแม่จ้ามคักๆแล้วเนี่ยควายตัวเนี่ยโอ้ยพี่น้องครับผมบ่มีหม่องตินะครับราคาชุดนี้ครับชุดสามตัวเปิดไว้ในราคา หกหมื่นเก้าพัน ขันบ่ซื้อเห็นแล้วบ่ซื้อเมียบ้านแม่สิจมพุ่นล่ะพี่น้องครับผมความงาม
แต่ก่อนนี่สองแสนกว่าครับแม่เดียว
แต่ก่อนนี่เห็นบอกว่าซื้อตะแม่มาตอนเป็นสาว
ถือแต่แม่สองแสนกว่าครับตะกี้
สองแสนกว่ามือนี่สามตัวเปิดให้เท่าไหร่ก่อน
หกหมื่นเก้าครับผม
หกหมื่นเก้าโอ้ยราคามันเหลือใจแห้งเอาหลังจากที่เขาเบิ่งลูกเดี๋ยวมาเห็นแม่คักๆเป็นจังไดครับผมพี่น้องครับผมเหลือเหลือเหลือถ่ายแม่เนาะเหลือถ่ายแม่เดี๋ยวให้มาเบิ่งถ่ายจักหน่อยพี่น้องความยาวนี่โอ้ร้อยนี่บ่มีอีหลีพี่วิชิตนะครับผม
เชื่องครับเชื่อง ครับผม แน่นครับ
หางพี่น้องครับผม
หายากหายากร้อยสูง
หางเราเป็นพัวดีดีพี่น้องครับผม ความงามได้นะครับบ่มีหมองฟิวแต่ว่าตอนนี้บอกง่ายๆเพิ่งมาอยู่น้ำพี่วิชิตบ่ทันได้โดนเนาะก็เลยบ่ทันได้อัดหญ้าให้เต็มที่พี่น้องครับผมแต่ว่าหญ้าเริ่มหลายแล้วล่ะบอกง่ายๆครับเพราะว่าเราบอกว่าขันตัวทองพันเราจังสิอัดแม่นบ่ครับผมตอนนี้ก็เริ่มให้กินธรรมดานะครับผมแต่ว่าขนาดขนาดธรรมดานี่บ่มีหมองฟิว
แน่นครับ ครับผม รอตัวท่องพันครับ แม่นครับผม แน่นครับ
<laughs> ความยาวพี่น้องครับผมยาวกว่านี้เขาเอิ้นรถไฟพี่น้องครับผมโอ้คักอีหลีแข้งขาเล็บบัดนี้สิให้เบิ่งเล็บ เล็บนี่ได้แต่งมาบ่ครับถามอีหลีนะ
บอครับมาแต่เกิดเลยครับลูกสาวเพื่อนครับผม
ป๊าดควายเล็บแบบนี้หายากทีเด้ครับนี่
หายากครับหายาก
นี่เขาว่าเล็บกะล่ามาตั้งแต่เกิดเลยครับผมโอ้เล็บงามเล็บใหญ่เล็บจิกครับผมเอิกบักเผากะใหญ่หน้าไหล่กะกว้างนะครับไหล่หน้ากว้างดีนะครับหัวโหนกตาสวยพี่น้องครับผมเชื่องป๊าดคือเชื่องคักแท้เนาะ
เชื่องพร้อม บายได้ครับ ว่ามันหุ่น
โอ้ยยืนบ่ปากบ่ติงเลยพี่น้องครับผมแล้วว่ายืนปานเทียนมาซื้อปานเทียนมาสั่นว่าแม่นอีหลีตัวนี้
ขนาดเลียกัดยังบ่ติงอยู่ อาบน้ำปันเช่นครับเดี๋ยวยืนที่รี่
โอ เขาลักษณะเขาเป็นเขาอุ้มบาทแม่นบ่ครับเนี่ยโอ้เป็นเขาอุ้มบาทใหญ่พี่น้องครับสวยควายแม่นี่ครับผม
ครับผม
โอ้ข้อกะใหญ่เด้พี่พิชิตเนาะ
ครับ
อ๋อตัวใดสัตว์ใดส่วนหมดพี่น้องเอาเป็นว่าผู้ใดเห็นก่อนบ่ซื้อนี่เสียดายมากเลยครับผมก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่สำหรับนายห้อยเสี่ยวไปต่อรับรองว่าสบายมากบินละเก็ตกันได้ห้อยเอาไปนะ <laughs> อันนี้
ครับผม เนียนครับ โดนทั้งพ่อให้ของเถื่อครับผม
อันนี้ว่าโดนๆคือว่าเป็นของฝากให้ เอฟ ซี นะครับผมราคา
ครับ
หกหมื่นเก้าพัน นี่พี่น้องครับผมความสูงสูงหนึ่งร้อยสี่สิบเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ลูกโตที่สามอยู่ในท้องลูกที่ติดมาเป็นลูกตัวเมียเป็นลูกก้องสยามความงามบ่ต้องสืบควายแม่นี่เล็บแก้วเขาแก้วปลายเขาแก้วได้เบิดนะครับผม
เชื่อง
บัดที่นี่เป็น ควายดอนดอนสำลีดอนเผือกพร้อมพี่น้องครับผมโอ้ได้หมดแข้งขาลำคิงเอากระฝากพี่น้องไว้ผู้ใด เห็นควายแม่นี่พี่น้องครับผมอยากเอาไปเลี้ยงขันผู้เฒ่าก็เอาไปเลี้ยงได้
ได้ครับผม
นะครับผมความเชื่องแม่กับลูกนี่บ่ต้องสืบครับผมคือกันเบิด หน้าใหญ่หัวใหญ่ไหล่กว้างนี่เราได้หมดลำคิงตีดีมากเลยควายแม่นี่ใส่คำว่าดีมากแต่ว่าราคาพอเลี้ยงผู้เม่งก็ว่ามันใส่คำว่าถืกอยู่แหละครับพี่น้องครับ <laughs> อันนี้ก็ถืกมากคือกันเลยว่าครับ
<laughs> ถึงมากเกินเลยครับ ครับ
<laughs> เอาก็ฝากพี่น้องผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่อยากได้อยากเอาไปพัฒนาต่อกำลังหาควายดอนร้อยนี่อยู่เด้อพี่น้องเด้อครับผมราคาพีวิชิตเอามาลดแลกแจกแถมมาเป็นของขวัญให้ เอฟ ซี เรานะครับเปิดไว้ในราคา หกหมื่นเก้าพัน เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผม หกหมื่นเก้าพัน เอาฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับผมเอาครับผมมาเบิ่งอีกตัวนึงพี่น้องครับผมตัวนี้สูงหลายปานใดครับนี่
ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบหกครับผม
สูงร้อยสี่สิบหกป๊าดพี่น้องควายสูงร้อยสี่สิบหกมันเป็นควายสายใดก่อนครับเนี่ย
ครับ เป็นสายอุทัยครับตัวนี้
ควายสายอุทัยสูงร้อยสี่สิบหกสถานะท้องหรือบ่ท้องบัดนี้
ครับ ท้องหกเดือนห้าเดือนกว่าหกเดือนแล้วครับผม
โอ้ท้องได้ห้าหกเดือนแล้ว
ครับผม
ท้องกับ
ตะวันฉายครับ
ตะวันฉายเอกสารครบเด้อพี่น้องเด้อพอดีเอ่อเราบ่มีผู้ซอยแต่ว่าเอาเอกสารมาให้พ่อเลี้ยงแล้วล่ะความสูงสูงร้อยสี่สิบหกพี่น้องทับกับตะวันฉายไว้ได้จักเดือนก็ครับ
ครับผม ครับผม หาเดือนกว่าแล้วครับ
ห้าเดือนกว่าพี่น้องครับผมรับประกันท้องรับประกันตำหนินะครับเอกสารมีสองใบใบแรกคือของตัวแรกเด้อพี่น้องเด้อของแม่ดอนนะครับผมบัดที่นี่ตัวนี้คือของตะวันฉายนะครับท้องได้ห้าเดือนห้าเดือนกว่านะครับเป็นควายสายอุทัยพี่น้องเบื้องหน้าเขาเราดูโอ้ย
นี่นครับ ครับผม ไทยลอยเลยครับ
ถ้า ครับผมท่ายืนเนาะท่ายืนท่าอย่างเราเชิดดีดีควายแม่นี่เป็นควายสามอ่องเนาะเป็นควายอ่องแตกพร้อมครับผมควายสามอ่องป้องขาดำพี่น้องกับข้อใหญ่ไหล่กว้างควายแม่นี่ได้หมดความสูงนี่บ่ต้องสืบพี่น้องครับผมโอ้ลำคิง
ครับ ครับผม มีแต่ร้อยห้าสิบครับตัวนี้
ลำคิงเราก็หนาดีเด้เนาะ
ครับ
ครับผมไหล่หนาเราก็กว้างเล็บเราก็งามเด้พี่พิชิตเนาะครับผมอืมได้สัดได้ส่วนพี่น้องควายแม่นี่เปิดไปหลายปานใดก่อนนี่
ครับผม ผมเปิดไว้ห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
ห้าหมื่นเก้าพัน
ครับผม
อ๋อ
ได้กี่แสนกว่าเวลาพ่อเลี้ยงไม่ภาคดอก
โตพี่ ครับผม เอาบัตรที่นี่พอดีเมื่อกี้นี่เห็นเห็นหางเราวี่อยู่ขนหางเราล้นติครับเพราะว่า
ครับผมคอกมันเปียกครับคอกเก่ามันจืด
โอ
มันเลยหล่นกำลังปงครับทีนี้
้ เห็นเห็นกำลังโป่งขึ้นเป็นกอซากลากอยู่สนอกขนหางพอเลี้ยงผู้ไม่เห็นเป็นดอกขาวจากภาคอยู่โอ้แสดงว่ากำลังกำลังโป่งกำลังเกิดเนาะครับเนาะ
ครับกำลังเกิดครับ
มันล้นเพราะว่าคอกคอกมันจืดติครับ
แมนคอกมันเปียกครับผม
โอ้ครับผม
มันนอนมันถือเงี้ยวถือกันเจ้าของครับ
อืมครับผมแต่ว่า เอ่อปลายหางเราจนเลื่อยเข้าหุ่นเด้
เนียนหางเงาครับตะกี้หางเงา
<laughs> แกนหางเออเปิดขันขนมาปุ๊บรับรองว่าหางตกดินแน่นอนควายแม่นี่ครับผมจริงๆก้อนหนานี่เว้าตามเกณฑ์ควายตัวนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งเคยเห็นพี่วิชิตเราส่งรูปไปให้เบิ่งอยู่ตอนหางเราบ่ทันได้ลนนะครับผม
เนียนครับ ครับผม
ความงามนี่บ่ต้องสืบอันนี้รับประกันว่า หางบ่ได้ซ้ำนี่แน่นอนนะครับผม
บอครับบอแมนทำดีครับ
ครับผมรับประกันเลย
แกนเงาเลยครับตัวนี้
ครับผมหางเงาเพราะว่า
ห้องหมู
พี่วิชิตส่งรูปให้เบิ่งก้อนหนานี่ก่อนสิมาถ่ายกันเพราะว่าช่วงนั้นหางขนหางมันลนเด้อพี่น้องเด้อครับผมบ่มีปัญหาเรื่องแกนหางคือเลื่อยเข้าแน่นอน
ครับ ประกันครับผมดอก
ครับรับประกันตามนี้เนาะครับผม
ดอกทุกอย่างเอาขึ้นมาเลยครับ
รับประกันตามนี้รับประกันท้องนะครับความสูงก็รับประกัน
แน่นครับ ครับ
ครับผมบัดที่นี่สิถามว่าราคาที่เปิดไว้นี่คือหกหมื่นเก้าหรือห้าหมื่นเก้าก่อน
หาหมื่นเก้าครับผม
ห้าหมื่นเก้านี่ส่งฟรีจากกิโลครับเนี่ย
แน่น ลอยโลครับผม
ส่งฟรีร้อยกิโลนะครับผมต้องถามไปก่อนครับเดี๋ยว <laughs> ครับผมว่าควายตัวใหญ่ๆเวลาซื้อแล้วเดี๋ยวไปส่งบัดนี้นั่นกันนะครับผม
แน่นครับ
เอาเป็นว่าเรารับประกันการส่งฟรีอยู่ร้อยกิโลเด้อพี่น้องเด้อครับผมควายแม่ใหญ่ๆนี่กับความสูงสูงร้อยสี่สิบหก
ครับ
ตอนแรกพ่อเลี้ยงภูเม็งกับบ่เชื่อหรอกว่าความสูงสูงหลายปานใดพ่อเลี้ยงภูเม็งแล้วเอาเซ็นเซอร์มายิงทดลองจับเบิงครับยิงเบิงก็คือเป๊ะเลยพี่น้องครับผมถือว่ารับประกันความสูงแข้งขาดีเล็บงามพี่น้องครับผมอ่างไง
แน่นครับ ครับ
บัดที่นี่ท้องพร้อม
ประกันท้อง
ครับผมท้องไว้ได้ห้าเดือนกว่าพี่น้องครับผมในราคาห้าหมื่นเก้าพัน
แน่นครับ ครับผมส่งฟรีลอยโล
ส่งฟรีร้อยโลครับผม
ครับผม
ป้าดเห็นเห็นเขาเจ้าขายในเฟซนี่ หกเจ็ดหมื่นหมดได้พี่เชนเนี่ย
ไว้หมดแล้วครับก็จะเปิดกับพี่จะเอานี่เอาใจ
<laughs>
เอฟ ซี ครับมือนี่
เอามือนี้เราว่าเอามาจัดไทย เอฟ ซี เพราะว่าเราบ่ได้เปิดโดน
โปรโมชั่นโปรโมชั่น
ครับผมถือว่าเป็นของแถมเป็นของฝาก เอฟ ซี ผู้ใดได้เบิ้งพี่พิชิตมือนี่จัดมาสองตัวพี่น้องครับผมสองชุดนี่แหละเอาแบบแข็งๆเลย
ครับผม แน่น
ราคาก็ถือว่าบักชนิดที่ฟังแล้วจนจากอายต่อพุ่นละเนาะ
แน่นครับ
ครับผมกันอยากต่อหน่อยก็ต่อได้อพี่น้องเด้ออยากต่อหลายก็จะคุยกันเอา <laughs> ราคาเปิดไว้ห้าหมื่นเก้าพันพี่น้องกับควายสายอุทัยเลือดลอย
ขึ้นหอดโม
หน้าสวยหน้ายกอกเป็ดดีครับอัตลักษณ์ถือว่าชัดเจนมีแมงกะบี้จับตานะครับอ่องข้อสวยนะครับผมโอ้ครับผมได้เบิดเลยปลายหูก็สวยไหมครับพี่พิชิตเนาะ
ลูกที่สองครับในท้องนี่
ก็ บัดที่นี่ลูกตัวที่สองอยู่ในท้อง
แมนครับผม
อืมลูก
มีสิทธิ์ไปได้อีกครับความสูง
เอ้า สี่สิบหกว่าห้าสิบนี่มีโอกาสได้นี่เนาะ
มีโอกาสครับผมแต่ซีเส้นนี่มีโอกาสแท้
ครับผม โอ้พี่น้องครับผมเราว่าอ่าร้อยห้าสิบนี่มีโอกาสควายสายอุทัยเพราะว่าปกติโครงสร้างเขาใหญ่อยู่แล้ว
แมน เขาที่ใหญ่ช่วงปลายครับท่านนี่
ครับ ครับผมโครงสร้างเขาใหญ่อยู่แล้วเอาอันนี้ก็ฝากพี่น้องผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่อยากได้ของดีราคาถูกใส่คำว่าของดีราคาถูกครับผมมือนี่ครับผมเพราะว่ามือนี้ตั้งใจพี่พิชิตเราตั้งใจโทรหาพ่อเลี้ยงภูเม็งให้มาเอาของถูกให้พี่ให้น้องเฮาเนาะ
คือถอดเอฟซีแล้วมันนี่
ครับผมเพราะว่าเราว่ามือนี้เราจัดให้ถึกๆเลยพี่น้องครับผม
เดิน
ชุดหน้าเราก็สิว่าสิหามาให้คือเก่านะครับ
เดินโดนนึกพ่อกัน
ครับอันนี้ถือว่าถือว่าเป็นของแถมเลยเนาะมือนี้เนาะครับผมความใหญ่พี่น้องบ่ต้องสืบด้วยควายแม่นี่ได้สูงนะครับผมแล้วก็ได้อ้างได้ทองพร้อมครับผมควายแม่นี่เบิ่งท่ายืนแหงงามเด้อพี่น้องเด้อท่าเรายืนป๊าดเราเฉิดแฮงพอเลี้ยงผู้เม่งบ่อยากเข้าไปใกล้ดอกพี่น้องเราสูงท่วมหัวไป
งานครับผม
โอ้ยมันใหญ่แห้งอีหลีความหนาความยังได้หมดพี่น้องฝากไว้ในราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจอยากไปพัฒนาต่อให้โทรมาคุยกันหรือจะเข้ามาชมตัวจริงหรือจะมายกชุดชุดเลยก็ได้เนาะมือนี่เปิดสองชุดเนี่ยครับโคมหนึ่งกับอีกแม่ม่านเนี่ยครับผมผู้ใดอยากมายกชุดราคาก็สิลดลงอีกเพราะว่าไปส่งหม่องเดียวกัน
ครับผม แมนครับ แมนครับผม
ครับผมคันผู้ใดอยากแยกเป็นชุดก็จังโทรมาคุยกันเอา
ครับผม
ครับผมเอามื้อนี้ก็ฝากพี่น้องผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่นะครับมื้อนี้ถือว่าพี่วิชิตเอามาให้จับฉลากเอาแล้วล่ะครับผมโทรก่อนได้ก่อน
แมนครับผม โทษก่อนเด็กก่อน
ครับโทรก่อนได้ก่อน
ของดีมีหน่อย
ครับผมเอาพี่วิชิตมีหยังสิฝากครับ เอฟ ซี เฮาครับผม
ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมที่ติดตามเพราะว่าที่เป็นอยู่เมืองนอกหรือว่าในประเทศครับผม
ครับ
การที่ไปหาของดีๆที่ซื้อของสีเรามาให้
ครับผม
พี่น้องปันกันเลี้ยงครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเอาครับผมอ่านี่ถือว่าเป็นของถือของดีมีหน่อยจนใจผู้สิแบงย่ามีมักล้นคนไห้บ่เอาเด้อพี่น้องเด้อไข่ฟ้าวมาเอาโตใหญ่แห้งอีหลีสูงแห้งอีหลีขาใหญ่ไหล่กว้างแต่ละโตได้หมดตัวนึงก็เผือกบักชนิดเผือกสำลีพุ่นละตัวนี้ก็ข้อใหญ่ได้โค้งสร้างดีได้ถือว่าแม่ท้องไปพร้อมซื้อไปก็ถือว่าได้ลูกติดไปนํรับประกันทุกอย่างรับประกันตำนี้ทุกอย่างนะครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณพี่วิชิตนะครับวิชิตฟาร์มนะครับที่ให้มาแบ่งปันควายงามราคาถูกให้พี่ให้น้องเฮาเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดอยากได้ของดีราคาถูกให้โทรมาคุยกับพี่พิชิตเบื้องเบียงเขาไก่สูงถ่วมหัวรีบเลย <laughs> ครับผมให้โทรมาคุยกันนะครับผมแล้วก็ฝากพี่น้องเฮาผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญคือฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อแล้วผู้ใดอยากซื้ออยากขายนะครับงัวควายบ่อยากเอาไปตลาดนัดให้เสียเวลาเวลาให้โทรมาหาพ่อเลี้ยงภูเม็งเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า สาม สาม เจ็ดเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม